สวัสดีครับพบกับรายการมิติที่ หก ช่วงตอบคำถามปริศนาจากท่านผู้ชมที่ส่งคำถามกันเข้ามาทาง เฟซบุ๊ก อีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้ตัดสินใจทำช่วงนี้ขึ้นมาสลับกับสุขสยองขวัญบ้างเพื่อที่จะระบายคำถามจากท่านผู้ชมที่ถามกันมาทุกวันวันละหลายสิบคำถามเลยครับจนทุกวันนี้มันก็เข้าจะไปพันคำถามแล้วครับแล้วก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมิติที่ หก ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ แต่เพราะท่านผู้ชมอยากทราบเราก็เลยไปหาคำตอบมาอธิบายเล่าให้ฟังนะครับซึ่งอาจจะตอบถูกหรือไม่ถูกเนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณประกอบการรับชมกันแล้วกันนะครับโดยรอบนี้เราต้องขอบอกก่อนเลยว่าคำถามที่ถามมานั้นเราถูกถามกันมาเป็นปีๆเลยครับ โดยเรื่องแรกก็เป็นคำถามที่ถูกถามกันมานานแล้วก็ถามกันมาหลายคนแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องนี้ครับ โดยในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเว็บไซต์ในประเทศไทยบางแห่งได้เปิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเสียงปริศนาจากฟากฟ้าครับซึ่งก็มีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอจากเว็บไซต์ YouTube หลายคลิปนะครับที่อ้างว่าสามารถบันทึกเสียงปริศนาคล้ายๆกับเสียงแตรยักษ์มีเสียงก้องกังวานเป็นวงกว้างแถมยังเกิดขึ้นหลายๆแห่งในทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในประเทศจีน อินโดนีเซีย โอคลาโฮมาในอเมริกา ในโมร็อกโกก็ได้ยินกันในคาซาบลังกา โดยมีคลิปยืนยันจากหลายๆคนที่บันทึกได้ครับ ซึ่งถ้าถามว่าในเมืองไทยเคยมีใครบันทึกเสียงแบบนี้ได้บ้างหรือเปล่าเนี่ยเราเองก็พบว่าในเว็บไซต์พันทิปเนี่ยเคยมีสมาชิกโพสต์บอกว่าเคยได้ยินเหมือนกันซึ่งเป็นที่จังหวัดสระแก้วในช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นครับและก็มีการยืนยันว่าได้ยินกันไปไกลอีกหลายจังหวัดแต่ในกรณีเนี้ยดูเหมือนจะไม่ใช่เสียงแตรแต่เป็นเสียงดังตุ้มจากอุกกาบาตตกครับซึ่งก็มีหลายคนที่สามารถถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็เลยต้องตัดกรณีของประเทศไทยทิ้งไปก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เสียงที่ได้ยินกันแบบที่ได้ยินในทั่วโลกแน่นอนครับ ทีเนี้ยที่ต่างประเทศก็มีคนบอกว่ามันคือสัญญาณของวันสิ้นโลกซึ่งเรื่องนี้เป็นการพยายามนำความเชื่อมาใช้ประกอบในคำอธิบายนะครับซึ่งถือว่ามันไม่เหมาะที่จะนำมายืนยันในเรื่องนี้นะครับ บางแห่งก็บอกว่ามันน่าจะเป็นผลกระทบจากโครงการ HAARP ของประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีข่าวลือกันว่ามีการยิงอนุภาคแม่เหล็กขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศนะครับ แต่เรื่องนี้จริงๆแล้วมันเป็นเพียงทฤษฎีสมคบคิดครับเราก็เลยต้องตัดทิ้งไปก่อน ทีเนี้ยทางมิติที่หกเองก็ลองไปค้นหาข้อมูลดูนะครับว่าเจ้าเสียงปริศนาจากฟากฟ้าที่เหมือนแตรยักษ์เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรได้บ้างซึ่งสมมติฐานที่เราหามาตรงเนี้ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันต้องเป็นแบบนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราลองมาเปิดใจดูกันว่ามันเป็นอะไรได้บ้างดีหรือเปล่า อันดับแรกให้เราลองสังเกตที่บรรยากาศของในหลายๆคลิปนะครับเราจะเห็นว่ามีบางคลิปเนี่ยถูกบันทึกเสียงได้ในช่วงเวลาที่มีพายุซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่าจะเกิดจากเสียงลมหรือเปล่าซึ่งใครที่อาศัยอยู่ในตึกหรืออยู่ในอาคารตอนช่วงเวลาแบบนี้ลมที่พัดแรงมากพอเนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดเสียงเรโซแนนซ์ที่เหมือนกับเสียงเป่าแตรได้เหมือนกันนะครับซึ่งผู้บรรยายเองเนี่ยก็เคยได้ยินบ่อยๆเวลาที่มีพายุพัดแรงๆเรียกว่าได้ยินเกือบทุกวันที่มีพายุเลยครับแต่ว่าคำตอบเนี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ท่านผู้ชมต้องการก็ได้นะครับ ดังนั้นเราก็เลยมาลองดูที่สมมติฐานที่สองกันดีกว่านะครับนั่นก็คือเสียงจากเครื่องจักรทำงานครับ อย่างเช่นพวกเลื่อยไฟฟ้ากบไฟฟ้าหรือว่าพวกสว่านไฟฟ้าที่เป็นเครื่องมือช่างนี่แหละครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าบางคลิปที่ถูกบันทึกเสียงได้เนี่ยจะอยู่ในบริเวณป่าซึ่งมันก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยมันก็น่าจะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือ มีบางคนที่เป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยทำคลิปพวกนี้ขึ้นมาเองนั่นแหละครับ ซึ่งผู้บรรยายเองเนี่ยได้ลองฟังเสียงจากบางคลิปแล้วก็พบว่าเสียงปริศนามันดังออกมามีคุณภาพดีกว่าเสียงคนพูดในคลิปซึ่งแบบนี้มันก็มีเยอะมากเลยครับ บางคลิปเนี่ยได้ยินเป็นเสียงสังเคราะห์แบบที่ได้ยินในเครื่องดนตรีอย่างพวกคีย์บอร์ดเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติฐานของมิติที่หกมันดูไม่น่าเชื่อถือมากพอเนี่ยเราลองไปดูสมมติฐานจากนักวิทยาศาสตร์กันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งก็มีเว็บไซต์ Sign of the Times ซึ่งเป็นเว็บไซต์รวบรวมข่าวสารที่น่าเชื่อถือแห่งหนึ่งได้พูดถึงเสียงปริศนานี้ไว้เช่นกันนะครับโดยเขาบอกว่ามีนักวิทยาศาสตร์ชื่อเอลซินคาลิลอฟตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ว่ามันอาจเกิดจากลมสุริยะที่พัดมาเสียดสีกับชั้นบรรยากาศด้านบนซึ่งเขาเรียกมันว่าเป็นชั้นแมกนีโตสเฟียร์และให้ข้อสังเกตว่าเสียงปริศนาเหล่านี้มันเริ่มถูกผู้คนได้ยินกันตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ลมสุริยะแผ่รังสีออกมาอย่างรุนแรงและก็น่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปอีกหลายปีเรียกได้ว่าเป็นสมมติฐานที่ฟังดูแล้วสมเหตุสมผลมากเลยนะครับ ส่วนทางนาซาเองเนี่ยก็บอกว่าเสียงแนวๆเนี้ยเขาได้ยินกันเป็นปกติครับ โดยเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงพวกนี้จากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะจักรวาลเลยนะครับและก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบนโลกเราเนี่ยมีเสียงคลื่นแบบนี้ดังออกมาตลอดเวลาเช่นกันเพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้ส่งเสียงออกมาในความถี่ที่มนุษย์จะได้ยินและเสียงของมันเองเนี่ยก็ไม่ได้ดังจนสามารถบันทึกได้ง่ายๆด้วยครับ และนาซายังบอกอีกว่าเสียงปริศนาเหล่านี้มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มนุษย์จะได้ยินเสียงพวกนี้กันไปตลอดชีวิตไปยันชั่วลูกชั่วหลานเพียงแต่เขาก็ไม่ได้อธิบายว่าเสียงพวกนี้มันจะเกิดได้จากอะไรบ้างนะครับนอกจากบอกว่ามันเป็นเพียงคลื่นเสียงเท่านั้นเองครับ ซึ่งมิติที่หกเองเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมมองปรากฏการณ์เหล่านี้ว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากเครื่องมือบางอย่างซึ่งคงไม่ได้หมายถึงโครงการ HAARP เหมือนกันนะครับและการมองด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยยังไงมันก็ดูดีกว่าการที่จะอ้างความเชื่อว่ามันเป็นเรื่องสัญญาณของวันสิ้นโลกใช่ไหมครับ คราวนี้ไหนๆเราก็พูดเรื่องเสียงกันไปแล้ว เรามาดูกันอีกเรื่องดีกว่านั่นก็คือเสียงปริศนาจากใต้ท้องทะเลหรือที่มีคนเรียกมันว่า The Bloop นั่นเองครับ ซึ่งสาเหตุที่เรียกมันว่า The Bloop เนี่ยก็เพราะในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทางองค์การสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือตัวย่อก็คือ เอ็น โอ เอ เอ สามารถตรวจจับคลื่นเสียงความถี่ต่ำมากได้ในมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณเส้นศูนย์สูตรจากระบบฟังเสียงใต้น้ำของนาวิกโยธินอเมริกาที่จริงๆแล้วพวกเขากำลังใช้เครื่องมือนี้ตรวจหาเรือดำน้ำของสหภาพโซเวียตครับแต่กลายเป็นว่าพวกเขาสามารถจับเสียงของเจ้า The Bloop ได้เป็นจำนวนหลายครั้ง ทาง เอ็น โอ เอ เอ ออกมาบอกว่าเสียงของเจ้า The Bloop เนี่ยมันมีความถี่สูงขึ้นเรื่อยๆเป็นเวลากว่าหนึ่งนาทีและเป็นเสียงดังในบริเวณกว้างมากที่เซ็นเซอร์จำนวนมากในระยะกว่า ห้าพัน กิโลเมตรจะสามารถตรวจจับได้ และก็มีการระบุว่าเจ้า The Bloop ที่ว่านี้มันน่าจะเป็นสัตว์ยักษ์ใต้ทะเลลึกที่ยังไม่มีใครรู้จักมาก่อน โดยคาดกันว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยเจ้าสัตว์ที่ว่านี้มันน่าจะมีขนาดใหญ่กว่าปลาวาฬสีน้ำเงินหลายเท่าตัวโดยในเว็บไซต์ของไทยหลายๆแห่งก็นำข้อมูลนี้มาเสนอให้เรารับทราบในระบบก๊อปแปะคือที่บอกว่าก๊อปแปะเนี่ยก็คือเหมือนกันทุกตัวอักษรนั่นแหละครับโดยเราเองก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอามาจากที่ไหนกันแน่นะครับพอเราไปดูที่วิกิพีเดียเราก็พบว่าข้อมูลที่เล่ามาเนี้ยก็ถูกบรรจุในเว็บไซต์วิกิพีเดียของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้เราต้องลองไปดูที่วิกิพีเดียของต่างประเทศดูว่าตอนเนี้ยที่เมืองนอกเขามีอัปเดตกันแล้วหรือยัง แล้วมันก็เป็นไปตามคาดจริงๆครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เว็บไซต์วิกิพีเดียของต่างประเทศ เขาได้มีการปรับปรุงข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเจ้า The Bloop ไว้แล้วครับ โดยเพิ่งปรับปรุงไปเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เองนะครับ โดยเขาบอกว่าหลังจากที่มีบางคนออกมาอธิบายว่าน่าจะเป็นเสียงสัตว์น้ำขนาดใหญ่ใต้ทะเลลึกเนี่ย ทาง เอ็น โอ เอ เอ ก็ได้ทำการสำรวจไปรอบๆรัศมีกว่า ห้าพัน ตารางกิโลเมตร เพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันจะมีปัจจัยอะไรอีกหรือเปล่า ที่จะทำให้เกิดคลื่นเสียงต่ำขนาดนี้ได้ เพราะเขาเป็นถึงองค์กรการสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกานะครับ จะให้ทุกอย่างมันมาจบด้วยสิ่งลี้ลับก็ใช่เหตุ โดยเบื้องต้นเนี่ยพวกเขาวิเคราะห์จากคลื่นเสียงผ่านระบบสเปกโตรแกรมกันแล้ว เขาก็คาดกันว่ามันน่าจะเป็นเสียงของก้อนภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรครับ อ้าว และที่บอกว่าเป็นเสียงสัตว์ใต้ทะเลลึกขนาดยักษ์ มันมาจากใครกันล่ะครับเนี่ย โดยในวิกิพีเดียของต่างประเทศระบุว่าคนที่ออกมาตั้งสมมติฐานว่าเจ้าเดอะบลูแห่งมหาสมุทรแปซิฟิกคือสัตว์ยักษ์ใต้ทะเลก็คือคุณเดวิดโวลแมน ซึ่งเขาเป็นนักข่าวและนักเขียนเกี่ยวกับเรื่องแปลกประหลาดนั่นเองครับ และเหตุการณ์ก็ไม่ได้เกิดที่แถบเส้นศูนย์สูตรนะครับ มันเกิดที่บริเวณขั้วโลกใต้ครับ งั้นเราก็คงต้องกลับมาดูว่าทาง เอ็น โอ เอ เอ เนี่ยเขาให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาอีก โดยในที่สุดเนี่ยทาง เอ็น โอ เอ เอ ก็พบว่าเสียงที่ว่านี้มันมาจากก้อนน้ำแข็งหรือภูเขาน้ำแข็งที่ลอยอยู่ในมหาสมุทร ระบุชื่อของมันเป็นตัวอักษรและตัวเลขว่า เอ ห้าสิบสาม เอ ตัว A ใหญ่นะครับ ห้าสิบสาม และก็ตัว A เล็กครับ โดยมันถูกพบอยู่แถวหมู่เกาะจอร์เจียใต้ ซึ่งพอพบที่มาที่แท้จริงแบบนี้ทาง เอ็น โอ เอ เอ ก็ออกมายืดเลยครับ บอกว่านักวิทยาศาสตร์ที่ระบุว่ามันน่าจะเป็นก้อนน้ำแข็งในใต้ทะเลก็คือดอกเตอร์เหยินโบฉี ซึ่งด็อกเตอร์คนนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านคลื่นเสียงเลยนะครับ แล้วก็คงต้องลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าจะเลือกเชื่อใคร ระหว่างนักเขียนกับนักวิทยาศาสตร์ครับ แต่ที่แน่ๆก็คือวิกิพีเดียของประเทศไทยตอนนี้บางเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถนำข้อมูลมาอ้างอิงได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยอัปเดตข้อมูลกันเลย และก่อนที่จะจากกันไป มิติที่ หก ก็มีภาพแปลกๆมาฝากกันเช่นเคย ซึ่งคราวนี้เป็นภาพที่มาจากคำถามของคุณประมาณทูบทอง ที่ถามเรามาเกี่ยวกับเรื่องของนางหมา กับเรื่องราวที่ถูกเล่ากันว่า มันเป็นภาพของนางจ้อ ที่เมื่อก่อนก็เป็นรูปร่างกายเหมือนคนทั่วไป แต่ห้าปีต่อมาร่างของเธอก็กลายมาเป็นนางหมาแบบนี้ เพราะไปทำร้ายบุพการีจนถูกท่านสาปแช่งให้กลายเป็นนางหมานี่แหละครับ ก็ขอบอกก่อนนะครับว่าการทำร้ายบุพการีนั้นถือเป็นเรื่องเลวร้าย ไม่ควรกระทำเป็นอย่างที่สุดนะครับ แต่กับภาพนางหมาเนี่ยแท้ที่จริงเขาเอาภาพมาจากงานศิลปะของศิลปินชาวออสเตรเลีย ชื่อคุณแพทริเซียพิชินินี โดยผลงานเหล่านี้มันเคยถูกจัดแสดงที่หอศิลปะโรสลินออกซ์ลีย์ที่อยู่ในเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนั่นเองครับ โดยข้อมูลที่เปิดเผยความจริงเรื่องนี้เราได้มาจากเว็บไซต์ Drama Addict ของจ่าพิชิตขจัดพานชนนี่เองครับ ซึ่งยังไงแล้วเนี่ยเราก็ควรจะแยกจุดประสงค์ของเรื่องเล่ากับภาพหลอกลวงออกจากกันนะครับ จะได้ไม่ต้องดราม่ากันไปมากมายให้เปลืองเวลานั่นเองแหละครับ และหลังจากจบรายการมิติที่ หก แล้ว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี